เรื่องราวของวีรบุรุษคนแคระทั้ง 7 ที่กอบกู้อาณาจักรได้ด้วยรองเท้าที่เชือกหลวม สวัสดีครับผม DUKANNA วันนี้ผมจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่องยอดฮีโร่คนแคระทั้ง 7 ปี 2014 และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ผมขอ 55 ไลค์ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสปอยกันได้เลยครับ สนุกไปกับความบันเทิงหลากหลายบน Netflix และแอปสตรีมมิ่งอื่นๆที่คุณเลือกได้ใน Shark Premium กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในปราสาทของพระราชา มีทารกน้อยอยู่คนหนึ่ง เธอคือเจ้าหญิงที่มีแม่มดใจร้าย เข้ามาในพิธีรับศีลของเธอ และสาปแช่งนางไว้ว่า หากนางถูกของแหลมทิ่มแทงก่อนที่จะอายุ 18 นางกับทุกคนในปราสาทจะพากันหลับไหลไป 100 ปี เว้นเสียแต่จะมีใครบางคนที่รักเจ้าหญิงหมดหัวใจ และจงพิษนาง กษัตริย์พอรู้เรื่องนั้น จึงหวาดกลัวกับคำสาปแช่งของแม่มด และกลัวว่าระหว่างนี้ แม่มดอาจย้อนเอาเข็มมาจิ้มลูกสาวของตัวเองได้ เพราะเหตุนั้นเองทำให้เขาไม่มีทางเลือก นอกจากสวมชุดเกราะให้กับลูกสาว ถึงแม้มันจะอึดอัดและเทอะทะ แต่เจ้าหญิงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากสวมมันไว้ตลอดเวลา หากไม่อยากให้คำสาปทำงาน นั่นทำให้ตลอด 17 ปีที่ผ่านมา เจ้าหญิงผู้งดงาม ได้เติบโตภายใต้ชุดเกราะหนา ที่ถูกสร้างขึ้นไว้ป้องกันภัย งานอดิเรกของเธอคือการดูไพ่ทาโร่ มันมักชี้ดวงชะตา และสิ่งที่เธอต้องพบเจอ ทว่าในครั้งนี้มันต่างออกไป เมื่อเธอเปิดไพ่สีแดงใบหนึ่งขึ้น กลับปรากฏถึงรางร้าย มันคือรูปของแม่มดที่สาปแช่งเธอเมื่อ 17 ปีที่แล้ว และในทุกครั้งที่เจ้าหญิงกังวลใจ เธอมักจะเปิดสร้อยคอที่เป็นกล่องดนตรี ดนตรีในกล่องมักทำให้เธอใจเย็นลง และในกลางดึกคืนนั้นเอง เจ้าหญิงผู้สูงส่งได้ส่งสัญญาณให้กับชายหนุ่มผู้ต่ำต้อย เขาเป็นเพียงคนใช้ในห้องครัว ทุกคืนหนุ่มสาวมักแอบเจอกัน เพราะพวกเขาคือคู่รักต้องห้าม ระหว่างคนใช้และเจ้านาย คนหนุ่มคือแจ็ค เขาดีใจทุกครั้งที่ได้มาเจอคนรักของตัวเอง หากแต่ครั้งนี้ไม่ เมื่อเจ้าหญิงที่ก่อนหน้านี้ดูไพ่ทาโร่มาได้บอกกับเขาว่า แม่มดรู้ตัวตนของเจ้าแล้ว เพราะฉะนั้นเจ้าในตอนนี้เป็นอันตราย เพราะเจ้าคือคนรักของข้า ซึ่งก็แปลว่าคือคนเดียวที่คลายคำสาปของแม่มดได้ จะอย่างไรก็ตาม เจ้าหญิงตื่นตระหนก และบอกให้คนรักไปซ่อนตัว โชคร้ายที่แม่มดรู้ทุกหนทุกแห่งบนดินแดนนี้ เจ้าหญิงเปิดไพ่ทาโร่ดู ซึ่งบ่งบอกพวกเขาว่าให้แจ็คไปซ่อนตัวในป่าลึก ถัดจากเขาไป7 ลูก จะได้เจอกับเหล่าคนแคระทั้ง7ทั้งสองตกลงกัน เพราะในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า งานฉลองครบรอบวันเกิด 18 ปีของเจ้าหญิงจะถูกจัดขึ้น ซึ่งแปลว่าแจ็คต้องไปซ่อนตัว เพื่อคำสาปของแม่มดเริ่มทำงาน เจ้าหญิงมีชื่อว่าโรส ซึ่งได้มอบสร้อยคอของตนให้กับแจ็ค ก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้ายกัน ทว่าระหว่างบทสนทนาของทั้งคู่ แม่มดกลับแอบฟังอยู่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นเรื่องราวทั้งหมด เมื่อแจ็คชายหนุ่มผู้ต่ำต้อย ต้องย่างก้าวเข้าไปในป่าลึก ซึ่งที่นั่นมีบ้านอยู่หนึ่งหลัง บ้านเล็กๆที่คนแคระอาศัย คนแคระ6คนกำลังทำเค้กเพื่อเตรียมไว้ในงานฉลองวันเกิดครบรอบของเจ้าหญิงสำหรับพวกเขาแล้วคนแคระนั้นมีหลายขนาดและทุกคนล้วนแตกต่างกันแต่คนแคระที่เล็กที่สุดคนแคระหมายเลข7ในกลางป่าที่เงียบสงบเขาและหมวกสีแดงกำลังพยายามเก็บแอปเปิลที่อยู่บนต้นไม้สูงซึ่งก็บังเอิญได้เจอกับชายหนุ่มผู้เดินทางมาไกลหนุ่มคนนั้นคือแจ็คทั้งสองกล่าวทักทายกันเป็นมิตรทำให้รู้ว่าคนแคระหมายเลข7นั้นมีชื่อว่าโบโบเขาดูใสซื่อและติงตองแจ็คกล่าวเตือนคนตัวเล็กว่าเจ้าลืมผูกเชือกรองเท้าโบโบตอบกลับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกและความจริงเขาผูกเชือกรองเท้าไม่ค่อยเป็นระหว่างก้มตัวไปผูกเชือกพลางบอกหนุ่มแปลกหน้าว่าข้ามาเก็บแอปเปิลไปไว้สำหรับทำเค้กมอบให้เจ้าหญิงโรสยังไม่ทันที่แจ็คจะได้ตอบกลับอะไรบางอย่างก็จับตัวแจ็คไปก่อนที่โบโบจะรู้ตัวแอปเปิลก็ตกลงพื้นและแจ็คหายไปแล้วโบโบไม่ค่อยใส่ใจนักเขาเดินร้องฮัมเพลงเพื่อนำแอปเปิลไปส่งที่บ้านจนกระทั่งเชือกที่เพิ่งผูกไปหลุดเหมือนเคยโบโบกลิ้งตกลงมาจากเนินเขาและกระแทกใส่เค้กที่เพิ่งทำเสร็จจนเละเทะเพื่อนแคระคนหนึ่งบอกว่าเค้กพังแล้วรู้ไหมความหมายคืออะไรแคระทั้ง6พูดพร้อมกันสงครามเค้กไม่ใช่แค่โบโบที่ติงตองคนแคระทั้งหมดเป็นแบบนั้นแต่ก็เกือบจะทั้งหมดกล่าวดีคือแคระที่แตกต่างเขาเข้มขรึงและจริงจังไม่ทำตัวเหลวแหลกเหมือนแคระคนอื่นจะอย่างไรก็ตามความแตกต่างของแคระทั้ง7ที่มีมันทำให้พวกเขาลงตัวและกลมกลืนกันเป็นหนึ่งถึงแม้โบโบจะผิดพลาดก็ไม่ได้ต่อว่าแต่อย่างใดและโชคดีที่หนึ่งในนั้นเตรียมเค้กสำรองไว้แล้วตัดภาพมาที่แจ็คเขาถูกจับไปโดยมังกรตัวหนึ่งซึ่งเจ้านายของมันคือแม่มดที่เตรียมแผนการนี้ไว้สำหรับงานวันเกิดของเจ้าหญิงในคืนนี้ตัดภาพมาที่คนแคระทั้ง7ได้เดินย่ำเท้าเข้าไปในป่าเพื่อเตรียมไปร่วมงานวันเกิดเจ้าหญิงในคืนนี้โดยที่ไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังเจอกับอะไรตัดภาพมาที่แจ็คถึงแม้พยายามจะขัดขืนแต่ก็ไม่อาจต้านทานมังกรตัวยักษ์ได้มันคอยรับใช้แม่มดเยี่ยงทาสและแม่มดเองก็บ้าอำนาจเธอต้องการยึดครองอาณาจักรและการกักตัวแจ็คไว้ที่นี่เพื่อยืนยันว่าจะไม่มีใครคลายคำสาปหลับไหล100 ปีของเธอได้เธอคว้าสร้อยคอที่เจ้าหญิงมอบให้และเดินจากไปด้วยเสียงหัวเราะถึงแม้ว่าแจ็คจะบอกว่าในอาณาจักรนั้นมีทหารคอยเฝ้ายามไม่มีทางที่แม่มดจะเข้าไปได้เว้นเสียว่าเธอจะเตรียมแผนไว้แล้วระหว่างทางที่เหล่าคนแคระร้องเพลงและเดินย่ำไปตามพื้นหญ้าสีเขียวพวกเขาได้เจอกับกระจกผูกโบมันโดดเด่นตระหง่ากลางเนินเขาคนแคระอ่านข้อความที่เขียนไว้เจ้าสามารถเอากระจกนี้ไปมอบเป็นของขวัญวันเกิดให้กับเจ้าหญิงได้โบโบสงสัยเรามีของขวัญให้เจ้าหญิงอยู่แล้วจะนำกระจกไปทำไมก่อนที่เหล่าคนแคระจะรู้ตัวเค้กในมือก็หายไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม พวกเขาบองและซุ่มซ่าม มันอาจจะตกระหว่างทางก็ได้ทำให้คนแคระไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากนำกระจกที่เห็นตรงหน้า ไปมอบเป็นของขวัญวันเกิดให้กับเจ้าหญิงโรส พวกเขาเริ่มแบกกระจกอันใหญ่ และเดินร้องฮัมเพลงไปตามทาง โดยที่ไม่รู้เลยว่านั้นคือแผนการเบื้องหลังของแม่มด ที่จะทำให้นางเข้าไปในปราสาทได้ โดยที่เหล่าทหารไม่รู้ตัว และในค่ำคืนนั้น นอกจากคนแคระทุกคนจากทุกหนแห่งต่างแห่มาร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นขุนนางจากอาณาจักรอื่นซินเดอเรลล่า หรือโทร แม้กระทั่งรายการหนูน้อยหมวกแดง ที่มีพิธีกรเป็นหมาป่า ซึ่งกล่าวทักทายพุสอิมบุตที่เดินผ่าน และเจ้าชายกบที่โดดไป ในงานนั้นเข้มงวด ห้ามแขกคนใดนำของมีคมเข้าไปในงาน ทหารจะตรวจอย่างละเอียด แม้กระทั่งเขาของยูนิคอร์นก็ห้าม และแล้วแขกคนสำคัญของงานก็มาถึง เพื่อนสนิทของเจ้าของวันเกิด สโนไวท์เป็นในตอนเดียวกันกับที่ทหารห้ามคนแคระเขาเพราะสวมหมวกที่มีทรงแหลมคม โบโบตอบกลับว่าเราถอดหมวกนี้ไม่ได้ มันจะเป็นรางร้าย ยังไม่ทันที่ทหารจะห้ามอีกครั้ง สโนไวท์ก็เดินมา และบอกว่าคนแคระทั้ง7นี้มากับเธอ เนื่องจากเธอเป็นแขกคนสำคัญทำให้ไม่มีใครปฏิเสธเธอได้ หลังจากที่คนแคระทั้ง7ได้เข้ามา โบโบได้เจอกับชายแก่คนหนึ่ง เขาคือนักประดิษฐ์ประจำอาณาจักร ซึ่งได้ออกแบบเครื่องหลบหนี ไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินเพื่อแม่มดปรากฏตัวขึ้น และแล้วเพื่อนสาวก็ได้เจอกัน ระหว่างเจ้าหญิงโรสและสโนไวท์ทั้งคู่กล่าวทักทายเหล่าคนแคระอีกครั้ง ซึ่งเจ้าหญิงโรสก็รู้ดี ว่าแจ็คคนรักของเธอ ได้เข้าไปหลบในบ้านของเหล่าคนแคระแล้ว เธอจึงกระซิบบอกพวกเขา ว่าถ้าเกิดพูดถึงแจ็คท่านจงบอกว่าไม่รู้จักแจ็ค แจ็คไม่เคยไปที่บ้านของท่านเหล่าคนแคระทั้งหมดงง แจ็คคือใคร ซึ่งก็เป็นไปตามแผนของเจ้าหญิง ถึงแม้ว่าความจริง คนแคระจะไม่รู้จริงๆ ว่าแจ็คที่เจ้าหญิงพูดถึงนั้นคือใคร ความเข้าใจผิดนี้ยังไม่ทันได้ถูกเคลียร์ และโบโบยังไม่ทันได้บอก เจ้าหญิงตักเตือนว่าเชือกรองเท้าของเขาหลุด ซึ่งในระหว่างที่เขาผูกเชือกนั้น สายตาของเขาได้ไปเห็นอะไรที่แปลกพิลึก กระจกที่นำมาเป็นของขวัญ มีมือปริศนาโผล่ออกมา มันชี้นิ้วไปที่หอนาฬิกา เพื่อสั่งให้เวลาเดินเร็วขึ้น ก่อนที่แม่มดจะปรากฏตัว และกลับเข้าไปในกระจก โบโบนำเรื่องนี้ไปบอกสโนไวท์และคนแคระอื่นๆ แต่กลับไม่มีใครสนใจเขาเพราะพิธีได้เริ่มขึ้นแล้ว ที่สำคัญมากกว่านั้น เสียงเวลาเที่ยงคืนดังบอกเวลา ซึ่งนั่นแปลว่าเจ้าหญิงมีอายุ 18 ปี โดยไม่ถูกเข็มทิ่มแทงแล้ว คำสาปของแม่มดได้หมดลง และทุกคนต่างรู้ว่านั่นหมายถึงอะไร เจ้าหญิงเป็นอิสระ พระราชาไม่รอช้า ที่จะปลดเปลื้องชุดเกราะจากร่างผอมบางของลูกสาว เจ้าหญิงที่แท้จริงได้ปรากฏ ทุกคนต่างดีใจและร่วมกันปาร์ตี้ โบโบเองก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง จนกระทั่งทุกอย่างมันสายไป เมื่อแม่มดได้ปรากฏตัว และหัวเราะต่อหน้าทุกคน เธอกล่าวบอกพวกเขาว่าคำสาปของข้าจะตกสู่เจ้าหญิง แต่พวกเขารวมถึงเจ้าหญิงก็ไม่กังวลใจ เพราะตอนนี้มันเลยเที่ยงคืนไปแล้ว นอกเสียจากว่าแม่มดจะหัวเราะ และตอกหน้าพวกเขาด้วยเวลาที่แท้จริง นางเปลี่ยนแปลงเวลา และให้เจ้าหญิงถอดชุดเกราะก่อนที่เวลาอันควร พระราชาไม่รอช้า สั่งให้ทหารจับนางแม่มดแต่เสียงกึกก้องก็ดังขึ้นก่อนที่มังกรตัวยักษ์จะปรากฏตัวทำเอาเหล่าทหารหวาดกลัวและไม่กล้าจะต่อกรด้วยแม้แต่คนเดียวมังกรตัวนั้นชื่อเบอร์เนอร์แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เจ้าหญิงหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยเพราะถึงแม้เธอจะถูกเข็มปักและคำสาปนั้นทำงานยังไงแจ็คคนรักของเธอก็ต้องมาช่วยเธออยู่ดีจนกระทั่งแม่มดได้บอกกับเจ้าหญิงผู้ใส่ซื่อถึงแผนการที่เธอจับตัวแจ็คไว้แล้วและเพื่อเป็นการยืนยันคนแคระเองยังบอกว่าพวกเราไม่รู้จักแจ็คจริงๆยิ่งกว่านั้นสร้อยคอที่แม่มดนำมามันพิสูจน์ว่าแจ็คถูกจับตัวไปแม่มดไม่ต้องการมังกรแล้วนางสั่งให้มันกลับไปที่ฐานและเริ่มร่ายมนต์สะกดจิตเจ้าหญิงโบโบพยายามจะเข้าไปช่วยแต่ก็เผลอสะดุดล้มพรมสไลด์กลิ้งไปโดนกับหุ่นและไปโดนกับสิ่งของอื่นๆจนกระทั่งโคมไฟด้านบนตกลงมาแม่มดหลบได้อย่างง่ายดายเธอหัวเราะเยาะอีกครั้งแต่ไม่ทันเห็นเลยว่าม่านเหล็กด้านหลังก็ล้มมาเหมือนกันเป็นการปิดฉากแม่มดอย่างสมบูรณ์เพียงเพราะรองเท้าที่ลืมผูกเชือกและการสะดุดล้มของโบโบเจ้าหญิงยังคงสงสัยอาวุธที่แม่มดนำมานั้นจะทิ่มแทงเธอได้ยังไงในเมื่อมันมีลักษณะเป็นวงกลมโบโบคว้ามันมาพลางบอกเจ้าหญิงว่าน่าจะกดตรงนี้นิ้วของเขากดลงไปและเข็มแหลมก็ได้ทิ่มเข้านิ้วของเจ้าหญิงทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากและเมื่อเจ้าหญิงนอนสลบลงคำสาปของแม่มดก็ทำงานออร่าน้ำแข็งแผ่ขยายไปทั่ววังและมันเริ่มแช่แข็งทุกคนทำให้ทุกคนนั้นหลับไหลไม่เว้นแม้กระทั่งสโนไวท์คนแคระพยายามหนีเอาตัวรอดจนกระทั่งพวกเขาได้หนีไปในทางลับและออกจากปราสาทได้ทันการมนต์หลับไหลอยู่ได้เพียงแค่ในปราสาทเท่านั้นคนแคระทั้งเจ็ดกลับเข้าไปอีกครั้งนอกจากผู้คนนับสิบที่หลับไหลอยู่แล้วพวกเขาได้พบว่าแม่มดนั้นยังไม่ตายจึงแกล้งหลับไหลไปอีกคนเพื่อดูท่าทางของนางแม่มดตื่นขึ้นมาก็หัวเราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่สำคัญคือคำสาปของเธอนั้นทำงานและเวลาที่เธอเฝ้ารอคอยมา18 ปีก็เป็นผลไม่นานแม่มดก็เดินออกไปเหล่าคนแคระทั้ง7ได้เจอกับนักประดิษฐ์ที่หลบอยู่ในตู้แต่เนื่องด้วยที่เขาไม่ได้ออกไปไหนในไม่ช้าคำสาปก็จะทำงานอยู่ดีคนแคระทั้ง7ในตอนนั้นได้กล่าวบอกคนแก่นักประดิษฐ์ว่าพวกเขาจะไปช่วยแจ็คและคลี่คลายปัญหานี้ให้ได้นักประดิษฐ์ก็บอกว่าแม่มดนั้นทรงอำนาจมากและพวกเจ้าต้องใช้ตัวช่วยขวดน้ำแรกที่หยิบขึ้นมามันจะทำให้เจ้าไร้เทียมทานขวดต่อมาคือขวดล่องหนและท้ายสุดคือน้ำยาขัดพื้นหลังจากที่เหล่าคนแคระใช้เวลาประชุมอยู่นานพวกเขาตกลงกันว่าจะเอาน้ำยาขัดพื้นไปทำภารกิจนี้ผู้เฒ่านักประดิษฐ์ได้ถามย้ำเจ้าอยากลองคิดดูใหม่ไหมเหล่าคนแคระปฏิเสธยืนกรานว่าจะเอาน้ำยาขัดพื้นไปทำภารกิจก่อนที่พวกเขาทั้งเจ็ดจะเริ่มออกเดินทางซึ่งป้ายบอกทางวิเศษจะนำทางพวกเขาไป ทว่าหนทางนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแคระทั้งเจ็ดและป้ายบอกทางเดินผ่านสะพานที่ทอดยาวเนินเขาที่สูงชันปลายักษ์ในน้ำลึกทะเลทรายที่แห้งแล้งป่าเห็ดที่ชุ่มชื้นจนกระทั่งพวกเขาได้มาถึงปลายทางนั่นคือหาดทรายแห่งหนึ่งซึ่งตรงข้ามนั้นคือภูเขาคดแหลมเป็นแหล่งที่อยู่ของแม่มดและเพื่อที่จะไปต่อสิ่งเดียวที่คนแคระต้องการในตอนนี้คือเรือไม่นานก็มีเสียงเพลงดังขึ้นพวกเขาคิดว่านั่นอาจเป็นเสียงของนางเงือกหรือเป็นเสียงของไซเรนถึงแม้ว่าแท้จริงแล้วจะเป็นเสียงของวอลรัสตัวอ้วนที่สวมนาฬิกาแหวนและสร้อยคอสีทองกับเพื่อนปลาของเขาทั้งคู่เป็นแรปเปอร์และบังเอิญว่าพวกเขามีเรือที่ไม่ได้ใช้คนแคระถามว่าทำไมอีกฝ่ายตอบกลับว่าซื้อมาถ่าย MV เท่านั้นอย่างที่บอกว่าพวกเขาเป็นแรปเปอร์และลงคลิปผ่านทูบอยู่หลังทำเสร็จเรือนี้เลยไม่ได้ใช้ตัดภาพมาที่แม่มดเธอได้กลับเข้ามาในวังอีกครั้งและพบว่าคนแคระก่อนหน้านี้ที่ควรจะหลับไหลอยู่กลับหายตัวไปทางฝั่งคนแคระหลังจากที่ล่องเรือมาในท้ายที่สุดพวกเขาก็ได้มาถึงเกาะและได้เดินขึ้นบันไดไป 59,000 กว่าจะถึงแหล่งที่ตั้งของแม่มดซึ่งคือปราสาทที่อยู่สูงชันรอบล้อมไปด้วยหิมะที่หนาวเหน็บซึ่งน่าแปลกที่ด้านในกลับเป็นภูเขาไฟลาวาคนแคระได้ออกสำรวจโดยที่โบโบได้แยกตัวออกมาทำให้เขาได้เจอกับมังกรที่เพิ่งได้รับคำสั่งจากแม่มดให้หาตัวคนแคระที่หายไปทางฝั่งคนแคระอีก6คนก็ได้เจอกับแจ็คที่ถูกจับตัวไว้หลังจากที่การช่วยเหลือสำเร็จก็เพิ่งรู้ตัวว่าโบโบนั้นหายตัวไปทางฝั่งโบโบก็เห็นว่ามังกรแก่ที่เป็นทาสรับใช้ของแม่มดนั้นอ่อนแอและแทบจะพ่นไฟไม่ได้ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามหลบซ่อนแต่อีกฝ่ายก็จับได้อยู่ดีทว่ามังกรแก่ตัวนั้นกลับไม่ทำอะไรโบโบเขากล่าวบอกคนแคระตัวจ้อยเจ้าไปจากที่นี่ซะแทนที่โบโบจะหนีกลับเดินหามังกรแก่และถามว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะถึงแม้ว่าเขาจะติงตองและดูซุ่มซ่ามแต่โบโบมักเห็นว่าใครมีปัญหาอะไรและมังกรแก่ตัวนี้ได้บอกกับคนแคระที่เด็กกว่าปัญหาของข้าคือข้าไม่มีเพื่อนและข้าไม่อยากทำในสิ่งที่แม่มดสั่งมาโบโบอาสาจุดไฟที่มังกรพยายามจะจุดพลางบอกมังกรแก่ว่าเราควรทำสิ่งที่ใจเราต้องการไม่ว่าอีกฝ่ายจะแข็งแกร่งมากแค่ไหนหากเจ้ามีคนอยู่เคียงข้างเจ้าจะผ่านมันไปได้ทุกครั้งมังกรแก่ตอบกลับมันมีเหตุผลที่ข้าไม่มีเพื่อนคือข้าชอบทำในสิ่งที่มังกรไม่ทำกันนั่นคือการเต้นทับว่าแล้วมังกรแก่ก็เริ่มเต้นทำเอาโบโบนั้นหัวเราะกับมังกรผู้น่าเกรงขามตรงหน้าซึ่งในตอนนี้เป็นตัวตลกสำหรับเขามังกรแก่ตัวนั้นไม่ถือโทษโกรธเพียงแต่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่แม้กระทั่งคนแคระตัวน้อยยังไม่เข้าใจในตัวเขาโบโบรู้ว่าตัวเองผิดเขาเดินตามมังกรแก่ไป และพบว่าอีกฝ่ายกำลังปิดชีวิตตัวเองไม่นานคนที่เหลือก็ตามมาโบโบเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ฟังมันอาจจะเป็นเรื่องดีที่ไม่มีมังกรคอยขัดขวางแต่เหล่าคนแคระทั้งเจ็ดนั้นไม่อาจปล่อยให้เรื่องเป็นแบบนี้ได้พวกเขาได้พูดคุยกับมังกรแก่อีกครั้งเขาเรียกมังกรว่าเบอร์นี่โบโบได้บอกกับมังกรแก่ว่าเจ้าจะไม่มีโอกาสหากเจ้าไม่ให้โอกาสตัวเองเขากล่าวขอโทษกับเรื่องเมื่อครู่และขอโอกาสกับมังกรให้เปิดโอกาสให้กับเขาและเปิดโอกาสให้กับตัวเองอีกครั้งทุกคนมักมีทางเลือกเสมอคนแคระที่เหลือก็ช่วยบิวจนกระทั่งในท้ายที่สุดพวกเขาร่วมเต้นและร่วมร้องเพลงกันได้แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือหินผาได้แตกออกทุกคนตกลงไปเบื้องล่างมังกรแก่ได้ช่วยเหลือทุกคนและตกลงกับพวกเขาว่าจะหยุดและยับยั้งแผนการชั่วร้ายของแม่มดและเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงพาเหล่าคนแคระและผู้กล้าอย่างแจ็คมายังห้องเก็บอาวุธยังไม่ทันที่ทุกคนจะได้เตรียมตัวและมุ่งหน้าไปยังอาณาจักรแม่มดก็ปรากฏตัวมังกรรีบซ่อนคนแคระและเผชิญหน้าเพียงลำพังแม่มดกล่าวโทษมังกรเพราะเห็นว่าอีกฝ่ายไม่ทำอะไรเลยแจ็คพยายามจะใช้ทีเผลอในการจัดการแม่มดเขาร่วมมือกับมังกรแต่ไม่อาจต่อกรกับแม่มดผู้ทรงอำนาจได้ทำให้ในท้ายที่สุดแล้วแจ็คหายไปพร้อมกับแม่มดและทิ้งไว้เพียงมังกรที่ถูกแช่แข็งทางเดียวที่คนแคระจะกลับไปยังอาณาจักรได้โดยเร็วคือภูเขาไฟที่ปะทุอยู่เบื้องล่างมีหม้อทองแดงตั้งอยู่และน้ำพุที่ปะทุอยู่ตลอดเวลาอาจส่งพวกเขาที่อยู่บนหม้อทองแดงบินขึ้นไปยังปราสาทได้โดยเร็วปัญหาก็คือพวกเขาไม่สามารถเข็นมันได้นอกจากจะใช้อุปกรณ์พิเศษที่พกมานั่นคือน้ำยาขัดพื้นนั่นเองทำให้พื้นนั้นลื่นมากจึงลากหม้อได้อย่างง่ายดายโบโบกล่าวบอกลามังกรโดยมือที่อบอุ่นของเขาก่อนที่คนแคระทั้งเจ็ดจะบินขึ้นสู่ท้องฟ้าและตกไปในกลางอาณาจักรพอดีพวกเขาได้เจอกับแจ็คที่เหม่อลอยซึ่งเขาถูกสะกดจิตไว้อยู่โดยฝีมือของแม่มดที่ต้องการแย่งชิงทุกสิ่งจากทุกคนโบโบในตอนนั้นได้ใช้เสียงดนตรีเพื่อคืนสติให้กับแจ็คแต่มันได้ผลไม่นานนักเมื่อแม่มดทำลายมันโบโบเลยใช้วิธีที่แม่มดจะแตะต้องไม่ได้นั่นคือการบรรเลงเพลงของจริงนั่นทำให้แจ็คคืนสติอีกครั้งและพยายามไปจูบเจ้าหญิงแต่ปีศาจน้ำแข็งก็ปรากฏตัวคนแคระพยายามหยุดมันไว้โบโบไม่รอช้ารีบกลับไปที่อุปกรณ์เขาหวังใช้น้ำยาล่องหนแต่ก็เผลอทำมันหกเหลือเพียงแต่น้ำยาแข็งแกร่งซึ่งโบโบกำลังจะยื่นมันให้กับแจ็คแต่แม่มดก็คว้าไว้ก่อนและสั่งให้ปีศาจโยนแจ็คลงไปเบื้องล่างโชคดีที่มังกรแก่ยังไม่ตายและรับแจ็คไว้ได้ทันด้วยมือที่อบอุ่นของโบโบและความจริงใจที่มาจากเขาทำให้น้ำแข็งที่ชั่วร้ายนั้นละลายและปล่อยให้มังกรนั้นออกมาและด้วยแรงใจที่ได้รับจากเพื่อนใหม่ทำให้เขากลับมามีไฟอีกครั้งปีศาจน้ำแข็งละลายโดยเร็วและพ่นไฟใส่แม่มดต่อเว้นเสียแต่นางจะกินยาเพิ่มความแข็งแกร่งไฟที่ร้อนแรงจึงไม่ได้ผลโบโบไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากถ่วงเวลาให้แจ็คเขาเดินเข้าไปกลางสนามรบและปลดเชือกรองเท้าออกพร้อมบอกอีกฝ่ายว่าเตรียมตัวเจอของจริงได้เลยแม่มดไม่หลงเชื่อและหันกลับไปหาแจ็คที่กำลังจะคลายคำสาปโบโบรีบวิ่งไปช่วย โดยที่เชือกรองเท้าของเขาผูกติดอยู่กับกระจก ซึ่งมันสะท้อนพลังของแม่มดให้โดนตัวเธอเอง แจ็คได้จูบเจ้าหญิง คำสาปทั้งหมดจึงสลายหายไป ทุกคนกลับมาเป็นปกติ และในไม่นานเจ้าหญิงผู้สูงส่งได้แต่งงานกับหนุ่มผู้ต่ำต้อย พวกเขาได้สร้างรูปปั้นฮีโร่ที่ช่วยเหตุการณ์นี้ไว้ โบโบกับเชือกรองเท้าของเขาที่หลุดนั่นเอง และนี่คือยอดฮีโร่คนแคระทั้ง 7 หากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆ สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ